มาอีกเรื่องหนึ่งครับคุณอันดาเรื่องของข่าวต่างๆที่เกิดขึ้นในหลายจังหวัด
ค่ะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดตากและกำแพงเพชรค่ะ เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในโครงการพระราชดำริค่ะ ที่จังหวัดตากนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เชิญสิ่งของพระราชทานที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานแก่เจ้าหน้าที่ และประชาชนในพื้นที่โครงการอนุรักษ์สภาพป่าแม่ตื่น อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในโครงการค่ะพร้อมกันนี้ยังได้มอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นายทีโพชนวัชรชัย ผู้ป่วยอัมพาตครึ่งซีก ที่บ้านห้วยน้ำเย็นตำบลแม่ตื่นอีกด้วยค่ะ
ที่กำแพงเพชรครับนายชาทิพย์รุจนะเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานและราษฎรพร้อมชุดกันหนาวให้กับเด็กนักเรียนที่อยู่ในโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริบ้านปากคาตำบลโป่งน้ำร้อนอำเภอคลองลานที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นการส่งเสริมอาชีพการเกษตรตลอดจนสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้สิ่งแวดล้อมให้กับราษฎรชาวไทยบนพื้นที่สูงครับ